สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรโดยปุ๋ยน้ำแพนตาโกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครั บ ครับผมวันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับพี่ปิ่มครับแล้วก็ผมเป้ครับผม
ค่ะ น้องเป้วันนี้เรามากันที่ไหนคะ
เรามากันถึงสารคามกันเลยทีเดียวครับพี่ปิ่มที่อำเภอโกสุมพิสัยครับ
อืม ค่ะ ทำไมเราถึงมาที่โกสุมคะวันนี้ เพราะว่าอะไรเอ่ย
วันนี้เรามีเกษตรกรท่านพิเศษครับผมที่ใช้ปุ๋ยน้ำไฮโดรโกของเรานะครับควบคู่กับการปลูกอ้อยครับพี่ปิ่ม
อืมแว่วๆว่าแม่ผัดเนาะ
ครับผม
แม่ผัดนี่คือภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
มีที่กว่าร้อยไร่เลยนะน้องเป้
โหร้อยไร่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปพบกับแม่ผัดดีกว่าเนาะ ให้แม่ผัดได้มาเล่าถึงการปลูกอ้อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยแพนต้าโกรว์ตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ ให้แม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสัมผัสดวงสอนแสง ซึ่งอยู่บ้านแห่เหนือหมู่หก ตำบลหนองบอน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย
อืม
อืมแววว่าแม่มีไร่อ้อยกว่าร้อยไร่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ้อยร้อยไร่ค่ะ
ตอนนี้ปลูกถึงระยะไหนแล้วคะแม่
อ่า ตอนนี้ก็ปลูกประมาณแปดเดือนแล้วค่ะอ้อย
โอ้แปดเดือน
อืม
ค่ะ
แล้ว
แปดเดือนเก้าเดือนแล้วค่ะ
ค่ะ น้องเป้คะกว่าร้อยไร่อย่างนี้ เราให้แม่พาไปชมดีไหมคะ
ครับผม
ถ้างั้นเราไปชมที่ไร่อ้อยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่อ้อยของแม่ผัดเนาะ
ครับผม
น้องเป้ประมาณกี่ไร่นะคะ
ให้แม่บอกดีกว่าครับว่ากี่ไร่ครับแม่
ร้อยไร่ค่ะ
ค่ะแม่ แม่ปลูกอ้อยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นสิบปีแล้วค่ะ
อืม
อืม
สิบปีค่ะ แต่ก็ปลูกที่เน้นๆก็ประมาณจักหกปีนี่ล่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่ไร่จริงจังแล้วเนาะครับ
ค่ะ ที่เฮ็ดจริงๆจังๆค่ะ
แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะแม่ปลูกอ้อยพอพอมาจริงๆจังๆแล้ว
รายได้ก็ ค่ะ พอได้จริงๆจังๆก็ปีที่แล้วก็แปดร้อยเก้าร้อยต่อตันค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่แม่ก็บ่ได้ส่งตั้งแต่แค่โรงงานค่ะ แม่ก็จะส่งพันธุ์นำค่ะ เพราะว่า
อืม
อืม
พันธุ์มันก็ต้องพันสี่
ครับ
ต่อตันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พันสี่แม่ก็ส่งพันธุ์ พันธุ์กับพันธุ์ขอนแก่นค่ะ
ครับ
อ๋อ
ขอนแก่นกับกำแพงแสน ขอนแก่น ขอนแก่นสามกับ
อืม
ค่ะ
กำแพงแสนเบอร์สิบสองค่ะ
ค่ะ
แต่ราคาก็พอกันนั่นล่ะ กำแพงแสนกับขอนแก่นกัน
อืม
<laughs> แม่ก็ส่งพันสี่
<chuckles> ค่ะ
ส่งให้โรงงานวังขนายกับ
อืม
ค่ะ
ลูกไร่โซนทางบรบือโซนทางขาโคก
โอ้
ครับแม่เอ่อขายเทิงอ้อยส่งโรงงานเทิงขายพันธุ์อันนี้มีข้อแตกต่างกันจั่งใดครับ
ค่ะแม่นแม่นค่ะ ข้อแตกต่างกันก็ราคามันล่ะค่ะค่ะ
ครับ
ส่งโรงงานก็ราคามันก็ถูกกว่าเราส่งพันธุ์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้เรามีช่วงไหนที่เราอั่นส่งพันธุ์แหน่ครับ
ก็ตุลาค่ะ
ครับผม
ส่งตุลาค่ะ ก็ตามที่ลูกค้าสั่งก็สมาชิกสั่งก็ตั้งแต่เริ่มตุลาไป
ครับ
ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา ก็แล้วแต่ลูกค้าที่สิสั่งค่ะ
อืม
อืมแบบนี้คือหลายๆที่ปลูกอ้อยเหมือนกันแต่ว่าโรงน้ำตาลเลือกอ้อยที่แม่ผัดปลูก
ค่ะ
ทำไมเพื่อนถึงเลือกเอ่อไร่อ้อยของแม่ผัดอะคะ
อ๋อก็เพราะว่าอ้อยทางโซนทางของแม่นี่มันส่วนมากก็สิบ่เป็นใบขาวค่ะ บ่
อืม
อืม
เป็นโรค บ่เป็นเชื้อราค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่โรคใบขาวก็คือสาเหตุไม่ใช่สิเรียกว่าเป็นโรค
ครับผม
ค่ะ
ยอดฮิตของเกษตรกรที่ปลูกอ้อยต้องเจอเลย
ค่ะ
ครับผม
แต่ของแม่ก็คือ
ไม่เป็น
ไม่เป็นแถมยังได้ส่งในน้ำในเอ่อปริมาณที่เยอะเพราะว่าได้น้ำหนักดีแล้วก็ค่าความหวานสูงอีกใช่ไหมคะ
ครับ ได้น้ำหนักดี
ค่ะใช่
แม่ เรียกอย่างเรียกว่าอย่างนี้เราต้องมาหาแม่ผัดบ่อยๆนะน้องเป้
ๆ ค่ะ
ครับ
ก็ไอ้ ซี เอส มันก็สิบสาม สิบสี่ ซี เอสค่ะ
โอ
ความ
้
ค่ะโอ้
ค่าความหวานของมันค่ะ
แปลว่าสูงมาก
ค่ะ ส่วนมากก็ที่นั่นเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิประมาณสิบสอง สิบสิบเอ็ด
อืม
สิบสอง
โอ
แต่ว่าของแม่ก็ได้สิบสาม
้
สิบสี่ค่ะ
ครับ
โอ้
ค่ะ
ในการปลูกแม่มีเคล็ดลับอะไรยังไงไหมคะ
ครับ
ก็ปลูกก็บ่ ก็บ่มากมายล่ะค่ะ ก็เราก็เอาท่อนพันธุ์มาค่ะ ท่อนเราก็พันธุ์
ค่ะ
พันธุ์ตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็ปลูก
ค่ะ
แล้วก็ปลูกแล้วก็แม่ก็ใส่ปุ๋ย ส่วนมากก็เป็นปุ๋ยของทางโรงงานก็คือปุ๋ยไอ้อินทรีย์ตรามด
ครับ
ค่ะ
เขียวจั่งซี้นะค่ะทางโรงงานก็สนับสนุนออกมา
อืม ครับผม
ค่ะ ปีนี้ล่ะ ถ้าเปลี่ยนแปลงก็คือสิแม่นเปลี่ยนแปลงของไอ้ของคุณตาสัมฤทธิ์เนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้ยินว่าเป็นปุ๋ยน้ำ
แม่
เขาบอกว่าปลูก เห็นว่าปลูกปีหนึ่งจั่งซี้ เอ้ย ปลูก ไอ้ขวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ขวดหนึ่งก็สิประมาณได้จักสิบไร่จั่งซี้ ก็คือสิประหยัดต้นทุนของเคมีเม็ดนี่
อืม
ค่ะ
ลงนะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดวันนี่ประมาณว่าฉีดเทื่อหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าบ่ได้แล้วเดะค่ะ อ้อยมันงามซะแล้วมันก็เข้าบ่ได้ก็สิประมา
อืม
<chuckles>
ณพ้น <laughs> ค่ะ
ครับ
ข้างหลังนี้คือแม่ก็ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
อืม ปกตินี่แม่ อ่า ตัดอ้อยนี่จักตอครับ จั่งสิปลูกใหม่
อ้อยนี่ก็ประมาณสี่ สามถึงสี่ตอค่ะ
อืม
ก็
แล้วพอมาใช้ปุ๋ยแล้วเป็นจั่งใด
พอมาใช้ปุ๋ยนี่ก็ของคุณตาสัมฤทธิ์นี่ก็โอเคอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็สิได้ห้าตอหกตอ คือประมาณเช่านี่ก็หกปี
อืม
อืม
ก็สิเอา เอาพืชเดียวเที่ยเดียวเลยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สิบ่ว่าเริ่มต้นทุนใหม่เนาะค่ะเนาะถ้า
ครับ
ค่ะ
ปลูกเนี่ยปกตินี่ถ้าเราได้สองตอเราโละออกมันก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สิได้ มันก็สิได้ลงทุนใหม่ คือต้นทุนมันก็สูงค่ะต้นทุนสูง
แม่น ครับ
ถ้าเราใส่ปุ๋ยตาคุณตาสัมฤทธิ์ไปแล้ว เราก็สิลดต้นทุนลง
ค่ะแม่อยากให้แม่ช่วยฝากเอ่อข้อมูลหรือว่าเคล็ดลับดีๆให้กับเกษตรกรท่านอื่นที่กำลังปลูกอ้อยอยู่ว่าทำยังไงให้เขามีผลผลิตได้เยอะๆแบบของแม่คะ
ค่ะ อย่าลืมใช้แพนตาโกเด้อค่ะ เพราะว่าแพนตาโกนี่ใช้ดี อ้อยก็งาม
ครับ
งามทันใจ บ่ได้จำเป็นแต่สิมาเน้นปุ๋ยเคมีส่วนมากก็ ก็แค่ว่า เจ็ดวันเราก็ฉีดพ่นเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ใช้แต่สำหรับอ้อยเด้อค่ะ พืชผลอย่างอื่นก็คือใช้ดีค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัย บ่เป็นอันตรายแก่ผู้ฉีดผู้พ่นค่ะ เป็นโรคเป็นเชื้อรา เป็นโรคใบด่างใบขาว ใช้ปุ๋ยแพนตาโกค่ะ
ค่ะ เพราะว่าในขวดนี้ก็คือมีสารจับใบมาให้แล้วแม่
ค่ะ
ค่ะ ก็คือไม่ต้องไปหาซื้อสารจับใบมาใส่เพิ่มอีกเลย
อืม
แล้วก็มีสารป้องกันเชื้อรา
ค่ะ
อันนี้ก็ผสมมาให้แล้วค่ะแม่
ค่ะ
ซึ่งเชื้อราเนาะมันเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคต่างๆ
ครับผม
เวลาเราปลูกอะไรก็ตาม
ค่ะ
อันนี้คือใช้ได้เลยค่ะ ขวดเดียว
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์แพนตาโกมาฝากแม่อีกคือแม่ใช้แล้ว
ครับผม
วันนี้พวกเรามารบกวนเวลาแม่ พวกเราก็เลยเอาแพนตาโกมาฝากแม่ให้ได้ใช้อีกนะคะแม่ ขอบคุณแม่มากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ส่วน อี พี หน้านะน้องเป้ เราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรท่านไหน
ครับ
หรือว่าเกษตรกรท่านนั้นปลูกอะไร
ครับผม
ฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ